สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตแล้วผมวันนี้ก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 18 มีนาคม 2567 กันนั่นเองนะครับผมอ้าวล่ะมาก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะครับผมเข้าเรื่องในวันนี้นะครับผมก็ได้บ่งบอกว่าเจ้าตัวบิตคอยน์เนี่ยนะครับผมมันก็ชนเส้นข้างบนไป ตั้งนานแล้วนะครับผมนะแล้วจนกระทั่งว่าเนี่ยเมื่อวานปิดสัปดาห์แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็มาเปิดสัปดาห์ใหม่นะครับผมก็มีการพุ่งขึ้นมาเล็กน้อยนิดนึงนะครับผมตามกรอบสีส้มสีส้มนี่ก็คือกรอบ66,000เนาะถึง 68,000นั่นเองนะครับผมก็มีการชนแล้วก็มีการกลับเข้ามาตรงนี้อันเนี้ยผมอะเสียวเสียวมากเลยเสียวเสียวตรงไหนรู้ป่ะเสียวตรงที่ว่ามันชนตรงนี้ปุ๊บแล้วใช่ป่ะแล้วมันจะลงไปอีกใช่ไหมซึ่งการลงไปอีกเนี่ยมันจะประมาณ 60,000 ถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยก็ ดูสถานการณ์1วันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันต้องมีการพุ่งอีกเฮือกหนึ่งนะครับผม ต้องมีการพุ่งอีกเฮือกหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อว่าจะได้ไปชนกับเอาเจ้าตัวของ 80,000 เนาะ เนี่ยผมก็มองไว้ว่าเดี๋ยวพอมันลงมาเสร็จแล้วใช่ป่ะ corrective เสร็จปุ๊บลงชนตรงนี้ปุ๊บอาจจะลงมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับผมแล้ว อาจจะมีการหลุดตรงนี้หรือ หน้าตาก็จะอาจจะเป็นแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับผมนี่ อันนี้แล้วก็อันนี้ พอเสร็จปุ๊บใช่ป่ะแล้วก็ลงมาประมาณสัก 58,000 นะ แล้วก็เดี๋ยวพุ่งต่อ อันนี้ก็คือ1 scenario ที่ผมมองไว้นั่นเองนะผมก็คือว่ามันอาจจะต้องมีการพักตัวบ้างเล็กน้อยเพราะว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยนะผมมันขึ้นมาเยอะมากเลยแต่ว่าทีเนี้ยมันมีอีกหนึ่ง trigger ก็คือเจ้าตัว Halving นะครับผมก็คือในเมษานี้เนี่ยอีกไม่นานนี้นะผมก็หลังเมษารับรองเนี่ยมันจะได้พุ่งแต่ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามัน sideway ใช่ไหมสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเจ้าตัวของ Altcoin นั่นเองนะผม Altcoin เนี่ยเราดูแล้วเนี่ย มันพุ่งขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมถ้าถามว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับผมเรามาดูกาล่าก่อน กาล่านะครับผมกาล่าเนี่ยก็อย่างที่ผมขีดเส้นไปนะครับผมเป๊ะเส้นตรงนี้เลยนะผมก็คือพอมันขึ้นมาเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมันจะต้องลงมา test ลงมาใช่ไหม test ตรงนี้ test กลับมาตรงช่วงประมาณสัก 0.58 นะครับผม 0.5 0.058 ถึง 0.06 ในตรงนี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดใช่ไหมมันก็จะมีพุ่งต่อฐานต่อไปเนี่ยเขาก็จะมองกันไว้ที่ว่าประมาณสัก 0.11 ถึง 0.12 นี่ประมาณนี้นะผมสำหรับกาล่าเนาะ โอเค ต่อมาเป็น Solana ตอนนี้เนี่ยทำ all time high เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็คือมันเป็นtime frame week ใช่ไหมtime frame week ยังไม่ทำ all time high ใช่แต่ว่าตรงเนี้ย มันขึ้นมา สูง มากๆ สูงแล้วสูงจริงๆนะ นี่ อันนี้ก็คือมันอยู่ในโซน เขาเรียกว่า red zone แหละ ซึ่ง red zone ตรงนี้นะผมก็คือประมาณช่วง 200นะพอ 200 เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะชนกันก่อนใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันชนแล้วมัน เกิด RSI เนี่ย ไม่ทำขยับใช่ไหมมันอาจจะมีการพักตัวแถวนี้นะผมการพักตัวแถวนี้เนี่ย ผมให้แถวแถวประมาณสักตรงนี้ละกัน อยู่ในกรอบประมาณสัก 161 นะครับผมนะถ้าดูตาม Fibo เลยเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ถ้ามันหยุดตรงนี้นะผมก็ประมาณสัก 130 ใช่ไหม133 นะ แต่ว่าผมมองว่านะมันก็ยังน่าจะร้อยสัก 160 นะผมต้องให้ตรงเนี้ยมันขึ้นสุดก่อนนะ ถ้าขึ้นสุดตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าแนวรับมันอยู่ตรงไหนนะครับผม ตัวต่อมานะผม ตัวที่ผมเนี่ย ชอบมากเลยตอนนี้นะผมก็คือเนียนั่นเองนะผมเนียเนี่ย wave 3ยังไม่จบนะครับผมยังไม่จบ ตรงนี้มันอาจจะมีการแบบพุ่งต่อขึ้นไปถึง 12 ดอลเนาะ ตรงนี้คือผมยังไม่จบยังไม่จบแต่ว่าทีเนี้ย ไอสิ่งที่มันจะจบแล้วเนี่ยก็คือ RSI ถ้า RSI เนี่ยมันพุ่งใช่ป่ะแล้วมันมีการย่อตัวลงมาเนี่ย อันเนี้ยแนวรับเนี่ยถ้าหลุดประมาณสัก 5 ดอลอะไรเงี้ยเนี่ย6ดอลเงี้ยนะครับผมก็อาจจะมีการแบบต้องซื้อเก็บไว้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะตกรถก็ได้เนาะ <laughs> โอเค เรามาดูอะตอมนะครับผมอะตอมเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ขยับไปไหนนะครับผมตัวเนี้ย ถ้ามันไม่ขยับไปไหนเนี่ย เรามองว่าเดี๋ยว altcoin season รอบถัดไปเนี่ย จะมีการพุ่งขึ้นนะครับผม ตอนนี้มันติดแนวต้านช่วงประมาณ 14 ดอลอยู่ 14 12 ดอลนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยถามว่าเป็นโอกาสที่ดีไหม ผมว่ามองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับผมสำหรับในการเก็บของนั่นเอง เพราะว่า time frame week เนี่ย ไอ้เจ้าตัวของอะตอมเนี่ย มันเพิ่งเหนือเส้นอยู่ประมาณ 200 EMA 200 พอดีใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยมันมองว่ามีการตัดขึ้นแล้วนะครับผม 12 26 ตัดขึ้นแล้ว แล้วก็เจ้าตัว EMA 200 เนี่ย ราคาก็อยู่เป็นเหนือเส้นแล้วนะครับผมก็มีอาจจะมีการย่อแถวๆนี้บ้างนะผมก็อาจจะเป็น sideway แล้วทีเนี้ยมันทำเป็น Cup and Handle ด้วย ซึ่ง Cup and Handle ตรงนี้เนี่ยผมมองว่านะ มันก็ถ้าเกิดว่าหลุดไปเนี่ย ก็จะเป็นประมาณสัก 21 ดอลก็ประมาณ 2 เท่านั่นเองนะฮะ คือมันเป็นตัวต้นๆกระดานนะเนาะมันก็เลยแบบROI มันจะน้อยหน่อยนิดหนึ่งอ่ะโอเค ตบท้ายด้วยซีต้าละกันนะครับผมซีต้าตัวนี้นะครับผมนี่หาได้ที่ OKX นั่นเองนะฮะ โอเคเราดู time frame 1ชั่วโมงได้แล้วนะครับผม time frame 1ชั่วโมงนี่เราก็มองกันแล้วนะครับผม EMA 200 มาแล้ว ดูสัก 1 วันก่อน 1 วันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม นี่เลยนะตอนนี้น่าสนใจเพราะว่า หลักๆเลยเนี่ย อันดับมันเยอะอยู่ ระดับประมาณสัก100กว่าๆด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะมีแนวรับอยู่นะครับผมแนวรับก็คือตรงหัวเส้นแรกเนี่ยมันขึ้นมาแล้วก็มีการยุบลงไปอ่ะแล้วก็มีการเหนือเส้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าไงอ่ะมันมีฐานนะผมอยู่ที่ประมาณ 1.9 ถึง 1.6 นั่นเองนะซึ่งโซนนี้นะผมก็เป็นโซนแนวรับนั่นแล้วทีนี้มันเด้งแนวรับเรียบร้อยนะครับผม ประกอบกับว่าถ้า time frame 4 ชั่วโมงเราก็จะเห็นเส้น EMA 200 แล้ว EMA 200 ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะมาเหนือเส้น ถ้ามันนำมาเหนือเส้นได้นะครับผมก็สามารถ follow ตามได้เลยนะฮะ ดู time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันก็ดูถ้าดูลักษณะกราฟเลยนะครับผมถือมองว่าตรงเนี้ยเนี่ย สวยมาก เราทำแนวต้านตรงนี้นะครับผมแนวต้านอยู่ประมาณนี้เนาะ เส้นเฉียงใช่ไหมแล้วดู pattern เขานะครับผม pattern เขาเนี่ยก็ออกแนวแบบ sideway นิ่งๆ นิดนึงนะก็คือ sideway แบบ ในระยะแบบในระยะยาวนิดนึงนะถ้าเกิดว่า พ้นจากช่วงตรงนี้มาได้นะผมก็อาจจะมีการปั่นขึ้นไปนั่นเอง เดี๋ยวเราดู Fibo กันนะว่ามันจะไปถึงไหนถ้า Fibo ใช่ไหม Fibo เราใช้ 10 base extension นะผมจากจุดเริ่มต้นเลยละกันนะผมปั๊บปั๊บขึ้นมาย่อหน่อยนิดนึงโอเคก็อย่างต่ำๆก็จะประมาณสัก2.9 นี่ผ่านใกล้ๆแล้วนะผมก็ประมาณ 3มันจะมีช่วงประมาณ 3.4 แล้วก็ประมาณ 4 ดอลอ่ะผมมองว่ารอบนี้เขาน่าจะขึ้นไปถึง 4 ดอลได้นะครับผมประมาณนี้เนาะโอเค ก็ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับผมในวันนี้นะก็เป็นตัวที่น่าสนใจหลาย ๆ ตัวเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น Render เองนะผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวของ AVAX นั่นเองอ่ะแล้วก็หลาย ๆ ตัวนะก็สามารถคุยใน ไลน์กลุ่มกันได้นะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม รักทุกคนนะครับ ขอได้กำไรด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ